ศไทย
เอาละครับ
ลงพาย
เข้า
ลงพายนะฮะขยับตัว
เทียบทุ่นแล้ว
ส่วน
ลง
จะมีเซี่ยวสามไม่หนอครับพี่น้องครับจับตาดูลองน้ำแดงครับเทพวัชรวิทย์ครับปอนำโชคใส่เสื้อสีชมพู
ขอบคุณครับเจ้าของบทกลเมื่อสักครู่อาจารย์ขวัญทองบรมโคทรงแต่งเออท่านแต่งเข้าไว้เออ
ครับ เออ ครับส่วนร่องน้ำน้ำเงินนั้น
จะ
ดูซิว่าร่องน้ำนั้นจะสำคัญแค่ไหน
ครับ
นั้นแนวของออก
ออก
มาแล้ว
เที่ยวสุดท้ายปิดปลายสนามในนามของลำน้ำปิ่มจังหวัดกำแพงเพชรหรือไม่พี่น้องในประเภทสามสิบฝีพายเรือคู่ชิงถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเที่ยวนี้มาดูสิว่าเทวชิรวิทย์ป่อนำโชคเรือดีเรือเด่นพบกับในนามของเรือพันแสงพันแสงตอนนี้ผายระเบิดระเบ้อน้ำแตกกระจุยกระจายแล้วเว้ยผายหัวเรือเคาะผายเรือเปิดเคาะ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 กันมาตั้งแต่ต้นสนามแล้ว
ผ่านร้อยเมตรมาเอาละครับยังอัดกันเต็มที่บี้กันเต็มร้อยเต็มล้านยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครมองในจอทีวีเพราะว่ายังไม่เห็นตัวจริงยังไม่เห็นตัวจริงเอาละไว้ตามสายตาตามเทพวัชรวิทย์ไม่รอแล้วไม่รอแล้วฉีกหนีด้วยฉีกหนีมาก่อนประมาณหนึ่งโขนเรือหนึ่งโขนเรือว่ายังไงพันแสงพันแสงไล่เบียดมาไล่เบียดกันมาพยายามจะไล่บี้จะไล่บี้ผ่านสองร้อยเมตรพันแสงยางแตกไปแล้ว
เออ พี่น้องครับสู้มาร้อยเมตรนั้น ไม่ยอมปล่อยครับ นะฮะพอร้อยยี่สิบนั้น นะครับพันแสงถอนเลยครับไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆครับดันเลยครับ นะครับก็ปล่อยให้ในนามของ เทพวัชรวิทย์ครับปอนำโชคนะครับปีนี้นะครับเรือสี่สิบพายนั้นสดใสครับ ไปฮิวพันแสงครับเรือดีจากจังหวัดพิจิตรครับสบายสบายครับพี่น้องครับ ผ่านมาตรงนี้ขอเสียงตบมือให้กับเรือทั้งสองลำหน่อยครับพี่น้องครับสู้กันมาตั้งแต่เช้าจนปลายสุดครับสุดยอดเรือสี่สิบพายวันนี้นะครับ ผลการตัดสิน คณะกรรมการ
ยกธงให้ร่องน้ำแดงครับเทพวชิรวิทย์ปอนำโชคครับเป็นเรือชนะไปทั้งสองเที่ยวแล้วก็คว้าแชมป์ เรือยาวกลางประเภทไม่เกินสี่สิบฝีพายไปครองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามลำน้ำปิงแห่งนี้ครับ
ครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะฝากความดีความชอบไว้กับพี่น้องนะชาวจังหวัดกำแพงเพชรและพี่น้องที่มาเยือน ชมการแข่งขันและชมแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรโดยการจัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดกำแพงเพชรสำหรับวันนี้เนาะทีมภาค ก็เดี๋ยวฝากอีกสักเรื่องนะครับพี่น้องชาวเรือ